พอผมมีครอบครัวเนี่ยผมรู้สึกว่า คำว่าครอบครัวเนี่ยครับมันต้องมีความสุขมันต้องมีเวลา 100% นะครับถึงจะเรียกว่ามีความสุข ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นไม่ดีนะครับแต่ต้องบอกงี้ครับว่าโชคดีครับที่ผมเลือกนะครับธุรกิจเครือข่ายธุรกิจไอยาราเพเน็ตนะครับ สร้างนะครับเป็นอาชีพให้กับครอบครัวนะครับก็เลยทำให้ปัจจุบันต้องพูดอย่างนี้นะทำไมผมถึงบอกว่าผมเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันทั้งผมและก็น้องน้ำเองนะครับก็มีเวลาอยู่กับลูกแบบ 100% หรือ 24 ชั่วโมงเลยพูดอย่างนั้นเลยดีกว่านะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับเชื่อไหมครับว่าครอบครัวผมเนี่ยครับไม่ได้มีความสุขนะครับเพราะว่าปัญหาที่เจอกันส่วนใหญ่คือปัญหาทางด้านการเงินนะครับทุกท่านนะมีปัญหาทางด้านการเงินนะพอมีปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยเขาเรียกว่า ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำคนละทิศคนละทางนะครับแต่พอเราทำธุรกิจไอยาราเพเน็ตนะครับ จนประสบความสำเร็จนะครับทำให้ชีวิตครอบครัวของเราเนี่ยหมดไปปัญหาเขาเรียกว่าเมื่อรายรับมากกว่ารายจ่ายครับปัญหาในครอบครัวก็หมดไปนะครับเมื่อเงินมาทุกอย่างก็จบนะครับก็เลยทำให้ชีวิตครอบครัวมีความสุขมากขึ้นนะครับและที่สำคัญครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้ครอบครัวเรามีชีวิตแบบไหนนะครับเหมือนผมเองเนี่ยผมก็เริ่มเลือกได้นะครับว่าจะให้ลูกเรียนที่ไหนอะไรยังไงนี่เขาเรียกว่าความสุขจากคำว่าครอบครัวอบอุ่นเลยนะครับทำให้ลูกเรามีความสุขตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับและที่สำคัญครับก็บอกว่าในฐานะที่ผมเป็นลูกด้วยนะครับก็ไม่ได้เป็นเฉพาะพ่อนะครับเขาบอกสิ่งที่เราจะต้องทำให้ครอบครัวเรามีความสุขหรือทำให้พ่อแม่เราหมดห่วงคือวันที่เราประสบความสำเร็จและวันนี้ครับการที่เลือกธุรกิจไอยาราเพเน็ตครับทำให้ครอบครัวเรามองเห็นว่าเราประสบความสำเร็จนี้แล้วสามารถใช้ชีวิตได้แบบ 100% นะครับ ก็คือพูดง่ายๆครับสามารถอยู่กับครอบครัวได้ 100% นะครับพ่อแม่หมดห่วงครับก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่นครับอัปแขกครับขอบคุณมากครับ
ครับผมชัดเจนมากๆเลยนะครับจากประเด็นที่อัปมนูญพูดเนี่ยเห็นภาพเลย เห็นภาพน้ำตาจะไหลเลย <laughs> นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะถ้าสมมุติว่า ชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้มาเจอธุรกิจเครือข่ายเนาะหลายๆคนเนี่ยก็ต้องแยกกันอยู่ แยกกันทำงาน ไม่สามารถที่จะมาดูแลนะครับ ลูกหรือมีเวลาให้กับครอบครัวได้ผมเนี่ยนึกถึงสมัยวัยเด็ก อัปมนูญครับ สมัยวัยเด็กถ้าเราจำได้เนี่ยนะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่า ในสมัยนั้นเนี่ยความเจริญก้าวหน้าไม่ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยแต่บางทีเราตื่นมาก่อนจะไปโรงเรียนเราได้นั่งโต๊ะสำรับกับข้าวเดียวกันกับพ่อแม่ทอดไข่เจียวให้กินทอดปลาให้กินก่อนไปโรงเรียนอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าสังคมสมัยก่อนเนี่ยความเป็นครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะมีเวลามากกว่าสังคมปัจจุบัน นะครับเราเลยเติบโตมาแบบอบอุ่นเนาะ กับครอบครัวแต่ว่าพอปัจจุบันเนี้ย เรื่องของภาวะเศรษฐกิจการเงินอาชีพการงานเนี่ยมันมาแยกออกจากกัน มันมาแยกคนออกจากกันและทีเนี้ยพอเรามาได้มีโอกาสมาทำเครือข่ายเนี่ยผมเห็นภาพอย่างอัปมนูญเนี่ยชัดเจนเลยว่าถ้าวันนี้น้องน้ำยังทำงานประจำอยู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องตื่นกี่โมงไปทำงาน แล้วกว่าจะกลับถึงบ้านกี่โมง และในระหว่างทำงานก็ อัปมนูญก็ไม่ได้ทำงานที่เดียวกันกับน้องน้ำก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันถูกต้องไหมครับ แล้วยังมองภาพไม่ออกเลยว่าถ้าสมมุติวันนี้
ใช่ครับผม
ยังต้องทำงานดิ้นรนเป็นเด็กเสิร์ฟคนหนึ่งแล้วก็อีกคนก็ทำงานธนาคาร แล้วก็ต้องมีลูกด้วย จะจัดการเรื่องนี้อย่างไร ผมว่าอย่างมากก็กัดฟัน เอาลูกไปไว้ต่างจังหวัดให้พ่อแม่เลี้ยงแล้วก็ท
ใช่เลยครับผม
นคิดถึงทนต้องเรียกว่าทนทรมานนะไม่ใช่แค่ทนธรรมดาต้องทนทรมานในการคิดถึงอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคภาพมันชัดเจนนะผมว่าทุกคนเนี่ย เราอาจจะเคยเห็นสมัยก่อนคนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวย ที่เขาแบบไม่ต้องดูแลกิจการเขาแต่ว่างานของเขาเนี่ยมีคนดูแลแทนแล้วเขาสามารถพาลูกบินไปเที่ยวต่างประเทศไปใช้ชีวิตอะไรยังไงก็ได้ในทุกวันหยุดหรือทุกๆเวลาเนี่ย เราก็จะเคยเห็นแล้วเราอิจฉาเขาใช่ไหมครับแต่วันนี้อาชีพนี้มันให้เอฟข้อนี้กับเราได้ นี่คือสุดยอดเลย อ่ะเห็นภาพชัดครับข้อนี้